<laughs> เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขวมกล้องแล้วนี่โอ้ มานี่มานี่ หยุด กินน้ำเดียว กินน้ำเดียวเอา โอ้โห ทั้งลูกทั้งแม่ โอ้โห นู่นนู่นนู่น ลูกก็กินเต็มเลย ทั้งลูกทั้งแม่แม่ก็ไม่อิ่มนะ เอากินกินกิน ลุย แบ่งให้ลูกกิน โอ้โห เอา <laughs> นู่นนะครับเอาเอาแย่งกันกินแล้วทั้งแม่ทั้งลูกนะครับสิ เอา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  โอ้ <laughs> นี่นะครับ โอ้เกลี้ยงตับเลยครับ เอฟ ซี โอ้วันนี้เอาข้าวมาถุงเดียวนะครับ เอฟ ซี เอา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 โอ้โหนู่นนะครับ พากัน ปั้มกะละมังแล้ว <laughs> โอ้ครับครับเดี๋ยวเอา เอาไว้ พรุ่งนี้เอามาใหม่นะครับเอามาเยอะๆกว่านี้นะครับ เอฟ ซี ก็เอามาทุกครั้งมันไม่ค่อยหมดนะครับ เอฟ ซี ก็ลุงหว่างเอามาน้อยนะครับวันนี้ ก็มีทั้งลูกมันกินด้วยนะครับเนาะ <laughs> โอ้ นะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะไปดูดน้ำต่อเลยนะครับ เอฟ ซี ดูดน้ำใส่นาต่อเลยนะครับ เอ้ายังไม่ เห็นก็วิ่งมา <laughs> วิ่งอ้อมแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับตอนนี้ลุงหว่างก็ ดูดน้ำใส่ข้าวอยู่นะครับ ครับนี่ก็ ดูนะครับน้ำยังแห้ง ข้าวก็เขียวอยู่นะครับ เอฟ ซี แถวนี้ก็เริ่มเหลืองๆนะครับ เพราะว่ามันเหี่ยวนะครับ เอฟ ซี นะครับ นู่นเขาก็กำลังเกี่ยวข้าวอยู่นะครับ เอฟ ซี ด้านบนนู่นนะครับ นู่นนะครับคนเขาก็เกี่ยวข้าวกันอยู่นะครับ ลุงหว่างก็ดูดน้ำนะครับดูดน้ำ ใส่นานะครับ เอฟ ซี ดูดน้ำใส่นาของลุงหว่างอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูน้ำ ไหลแรงหรือเปล่าเนาะ ครับนี่ก็ลุงหว่างก็ดูด น้ำต่อเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็ดูด นิดเดียวนะครับวันนี้ก็จะต้องมาดูดอีกเพราะว่ามัน เอ้ยเราต้องดึงดึงสายยาง นะครับ นี่นะครับน้ำ น้ำก็เริ่มไหลอยู่นะครับ เอฟ ซี มันก็แห้งเร็วอยู่นะครับ เอฟ ซี นี่นะครับน้ำนะครับ เอฟ ซี ลุงหว่างดูดน้ำ นี่นะครับน้ำมันยังไหลอยู่นะครับ เอฟ ซี โอ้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  น้ำไหลไม่เลี้ยงเท่าไหร่ หยิบน้ำใส่ ข้าวของลุงหวางอยู่นะครับ เอฟ ซี นะครับลมก็พัดวิวว้าววิวว้าวมาอยู่นะครับ ข้าวของลุงหวาง ดีใจนะครับโน่นนะครับพากัน <laughs> พากันเต้นระบำแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับ ดูดน้ำดูดน้ำนะครับน้ำนะครับนี้ เดี๋ยวมันก็จะได้เย็นชุ่มฉ่ำแล้วนะครับ เอฟ ซี ข้าวของลุงหวางนะครับ ครับอันนี้ก็ดูลมพัดใบข้าวกันนะครับ ข้าวดีใจนะครับ เอฟ ซี ที่ลุงหวางดูดน้ำใส่นะครับ นี่มันก็พากัน นั่นแล้วนะครับ เอฟ ซี ลุงหวางดูดน้ำใส่ก็ดีใจแล้ว อันนี้เป็นข้าวเจ้านะครับ เอฟ ซี ข้าวเจ้าข้าวเจ้า ข้าวเหนียวเขา เกี่ยวกันหมดแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับอันนี้ก็เขาเกี่ยวกันหมดแล้ว ลุงหวางก็ เอาเฟืองเอาฟางไปใส่ต้นมะพร้าวต้นไม้ของลุงหวางยังไม่ทั่วอยู่นะครับ เอฟ ซี ก็ลุงหวางก็ดูดหน้าใส่ข้าวนะเฮ้ย ดูดน้ำใส่หน้าข้าวนะครับ เอฟ ซี ครับแล้วก็ดูดน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ขนฟางด้วยนะครับลุงหวาง นะครับ อันนี้ก็โอ้ยเหนื่อยแล้วนะครับ เอฟ ซี เหนื่อยแล้วแดดก็แดดนะครับ ร้อนก็ร้อนนะครับ เอฟ ซี พอค่ำมาก็หนาวนะครับ เอฟ ซี ไม่รู้จะเอาแบบไหนเนาะแบบไหนก็ไม่พอดีนะครับ เอฟ ซี นะครับ ฟางนี่ก็เอาเต็มล้อนี่ก็หนักอยู่นะครับ เอฟ ซี หรือว่าลุงหวางไม่มีแรงบ่เนาะ เออก็โทษล้อโทษอะไรต่างๆไปแล้วเหนื่อยแล้วครับ เอฟ ซี โอ้เหนื่อยแล้วก็โทษโน่นโทษนี่แหละ อืม เดี๋ยวลุงหว่างก็จะไป หอบฟางใส่ รถเข็นอีกก่อนนะครับ ล้อนะครับไม่ใช่รถเข็นนะครับล้อล้อ นี่ก็ขนฟางไปใส่ ต้นพริกต้นมะพร้าวต้นมะเขือกัน ฟางนะครับไอ้ที่ หอบฟางหอบฟางที่รถเกี่ยว รถเกี่ยว ว่าฟางมันเบามันหนักอยู่นะครับ ซี เพราะว่าอัดใส่อัดใส่นะครับซี นี่นะครับนี่ก็ ที่ลุงหว่างจะเอาไปใส่ต้นพริกต้นมะเขือ นะครับซี ลมแรงเขาก็เกี่ยวข้าวกันอยู่นะครับโน่น เดี๋ยวให้ดูคนเกี่ยวข้าวกันนะครับซี โน่นนะครับ คนเขาก็เกี่ยวข้าวกันอยู่ อืม ลุงหว่างก็ดูดน้ำแล้วก็ขนฟางนะครับก็ คนเขาก็เกี่ยวข้าวกันอยู่โน่นนะครับ ครับนี่ก็ลมก็พัดวีวีอยู่นะครับ ซี เดี๋ยวเราก็ไปใส่ เอาฟางไปใส่ต้นมะพร้าวกัน ต่อเลยนะครับ ซี